อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะว่าพี่จะแต่งงานแล้ว ตายแล้วเหรอก็คือหลังจากที่เราได้เอ่อให้คำสัญญากันมาห้าปีคืองานแต่งตอนเช้าเนี่ยเราจัดไปแล้วเมื่อห้าปีที่แล้วตอนนี้เหลืองานแต่งตอนเย็นนะฮะเราก็มาจัดห้าปี คือเข้าใจไหม
งานเลี้ยง
คืองานแต่งเนี่ยเขาจะจัดกันตอนเช้าใช่ไหมพิธีงานพิธีจัดกันตอนเช้าแล้วงานเลี้ยงเนี่ยจะจัดกันตอนเย็นแต่ของเราเนี่ย
ยังไม่มีงานเลี้ยง
ช่วงเช้ากับช่วงเย็นอ่ะห่างกันห้าปีแค่นั้นเองฮะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วอีกเดือนหน้าฮะวันที่
เห็นว่าจะไปจัด
ยี่สิบแปด มิถุนาเราก็จะทำตามสัญญานะครับที่เราสัญญาไว้กับพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับแล้วเราก็กำลังจะจัดแล้วล่ะเพราะว่าเราได้ครบสามคนตามที่ที่เราอยากได้แล้วนะครับแล้วลูกๆก็จะได้อยู่ในงานแต่งงานตามที่เราฝันไว้แล้วนะครับ
ตอนนี้ความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
อะไรนะจ๊ะ
ความพร้อมงาน
คือในงานนะเอาตรงๆเลยนะมันคงเป็นงานที่เป็นงานเลี้ยงจริงๆอ่ะเราก็อยากจะเลี้ยงข้าวกันอ่ะคืองานไปกินข้าวกันมากกว่านะฮะไปทานอาหารอร่อยๆกันเราจะจัดที่ร้าน Happy Fish ที่
เอเชียทีค่ะ
เอเชียที ครับก็เลยจะง่ายๆกินข้าวแล้วก็ดูแม่น้ำเจ้าพระยาชิลๆฟังเพลงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาฮะ
น้องๆรู้ข่าวเป็นยังไงบ้างคะน้องเต้นเอง
คือตอนนี้เขาเขายังไม่รู้หรอกว่าว่าครอบครัวเราจะแต่งงานกันเอ่อเพียงแต่เขาตอนนี้เขากำลังเห่อน้องในท้องมากกว่าเอ่อก็โดยเฉพาะชื่อใหม่ที่เราได้มาจากการโหวตของพี่น้องชาวไทย
ไอจี
ใน ไอ จี ทั้ง Facebook อะไรต่างๆลงมาก็เราก็เลือกชื่อที่ได้รับการโหวตน้อยที่สุด ชื่อว่าออกูดนะฮะใช่
อันนี้คือชื่อที่ได้รับเลือกน้อยที่สุด
ใช่เลือกมาน้อยที่สุดนะออแกนเนี่ยมากสุดเลยไม่รู้จะออแกนอะไรแล้วก็ออย
อ๋อส่วน
เอออส่วนบ้าง
original อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อบต บ้าง
เออ
ที่ที่จริงๆเลยนะที่แรกจะตั้งอบต
แต่กลัวโตมาแล้วลูกด่า
เออ ตั้งประชดไปอย่างนั้นน่ะกลัวลูกเข้าเป็นนักการเมืองไงก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่าเปลี่ยนเป็นอะไรสกิดเอวด้วยสกิดเอวอ๋ออย่าพูดเรื่องการเมือง
แล้วพี่ปูนะคะ ตอนนี้น้องกี่กี่เดือนแล้ว
ตอนนี้สี่เดือนนิดๆแล้วค่ะ ก็ก็หายหายแพ้ท้องแล้ว
หัวเหน่งเนาะ
ดีแล้วค่ะ
แป้งหลุดแป้งหลุด สำหรับเดือนหน้านี่คือแบบเต็มที่แข็งแรง
ตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ดูแลตัวเองได้ไปไหนมาไหนได้ไม่แพ้ท้องไม่อะไรแล้ว
มีเช็คสุขภาพน้องในครรภ์ยังคะ
อ๋อทุกเดือนปกติตามตามที่เวลาคิวเรียกอยู่แล้ว คิวหมอบอกก็ก็ไปทุกเดือนปกติอยู่แล้วค่ะ
น่าจะน่าจะสมบูรณ์นะฮะแล้วก็น่าจะแข็งแรงเพราะว่าแม่เขามีประสบการณ์แล้วนะครับเป็นแม่พันธุ์ที่มีประสบการณ์ก็เลยไม่ค่อยได้ห่วงอะไรมากมายใช่ไหมฮะนะครับ
ชื่อน้องแปลว่าอะไรคะ
น้องออกูดนะฮะ
ก็กูดแปลว่าดี
ออกูดกูด
ใช่ใช่ออก
กูดดีนะฮะ
ดี
ไม่ใช่ห่านนะฮะ กูสห่านไม่ใช่ เพราะบางคนบอกว่าพี่ตั้งลูกชื่อน้องห่านเหรอกูสมันไม่ใช่ฮะกูดดีฮะเราคือ
น้องค่ะ ดีทุกอย่างอ๋ออ๋อ
แล้วก็ออกัสออก้าออกูสอะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้ใช้มาดามมาดามกัสกาอีกหน่อยก็มาดามกัสกากูดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทราบเพศทราบเพศน้องแล้วใช่ไหม
ค่อยๆครับ
ทราบแล้วค่ะเป็นเพศชายค่ะเพิ่งทราบเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
คือพี่เปิ้ลน่ะอยากได้เพศชายอยู่แล้วส่วนจูนเนี่ยเขาอยากได้เพศผู้หญิง พอออกมาเพศชายแบบนี้เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามทำให้กลางๆไว้ ครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาโตขึ้นมาก่อน
ไม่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 เอาละ
ไม่ใช่ฮะออนี้แหละครับผู้ชายมีแล้วออก้าผู้หญิงมีแล้วออกัสส่วนออกูดเนี่ย
ผู้หญิงมีแล้ว เดี๋ยวให้เขาเลือกอีกทีนึง
ครับผม
อะไร พอยังคะพี่เปิ้ลหาสาม
นะฮะ เดี๋ยวออกค่าผ่าตัดให้
สามคนพอยังคะพี่
นี่ดิ
อะไรนะครับสาม
สามคนไปดูเลยไหม
สามคนพอไหมมันอันนี้มันต้องแล้วแต่อารมณ์เราอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละ
ไม่ไม่ละไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
แต่ละคนเกิดมาแต่ละคนเกิดมาเพราะอารมณ์ทั้งนั้นเลยฮะ
ไม่ใช่ละ
ถ้าไม่มีอารมณ์คงเนอะ ใช่ไหมฮะเข้าใจใช่ไหมเออ
พี่จูนค่ะขอขออนุญาตค่ะ
พี่จูนขา หนูว่าพอแล้ว
ขออนุญาตถามเรื่องในไอจีที่มีคนมาโพสต์แล้วเราก็ไปโพสต์แบบ
ครับ
เรื่องไหนอะหนูโพสเยอะมากเลยอะ
ตอบกลับไป ที่เราโพสต์
ที่ด่าบอกว่าเขามาด่าเราว่าทำไมแบบมาโชว์ท้อง
โชว์ท้อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทำไมอะไรเงี้ย
อ๋อถ่ายรูปโชว์ท้อง
รูปรูปนั้นเป็นรูปที่ถ่ายปกนิตยสารเกี่ยวกับคุณแม่กับคุณลูกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เอารูปนั้นมาลงใช่ไหมคะก็มีทาง ทางโซเชียลเนี่ยพี่พี่คนนึงนั่นแหละเขาก็มาโพสต์ว่าแบบเป็นอะไร เอ่อทำไมต้องโชว์ท้องด้วยเพื่อ แพ้ตอนนั้นก็แพ้ท้องพอดีอยู่ ฮอร์โมนก็เลยตก
ต้องตีดเลยใช่ไหมคะ
ก็เลยตึ๊ดๆกลับไปนิดนึงก็บอกเขาอะค่ะแต่ก็
นิดหน่อย
เป็นภาษาเรา
ไม่หรอกจริงๆแล้วเขาจริงๆแล้วเขาก็คง คงถามไปอย่างนั้นแหละจริงๆไม่มีคงคงอยากถามอะไรที่ไม่เหมือนกับคำถามคนอื่นที่ถามดาราก็เลยหาวิธีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาดันท้องเขาดันปี๊ดไปเองนะคนท้องอารมณ์เสียง่าย
ตอนนี้ได้รับ
อ๋อไม่หนูก็ปล่อยปกติค่ะก็ก็พี่ก็ถามมาหนูก็ตอบไปแค่นั้นเอง
หลังจากนั้นมีโพสต์ไม่ดีไม่ดีแบบนี้มาอีกไหมคะ
ไม่มีค่ะก็ไม่มีมาแล้วค่ะค่ะเพราะว่าจริงๆเขาก็คนเขาก็รู้กันว่าคนเขาก็ถ่ายกันทั่วโลกกันเนาะถ่ายท้องเราไม่ได้ไปเปิดข้างบนหรือเปิดข้างล่างเราเปิดท้องอะไรอย่างเงี้ยไม่น่าจะเสียหายอะไร
ไม่มีไม่มีฮะ ฮะ เอาตรงๆดีกว่ามันเป็นใครใครก็อยากโชว์เนอะ ใช่ไหมมัน เราไม่ใช่ยุคสมัยแม่นาคอะไรเงี้ย เออมีท้องแล้วแบบว่าต้องปิดตัวอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวนี้ใครอ่ะผู้หญิงทุกคนน่ะท้องอ่ะเชื่อเหอะต้องถ่ายรูปแล้วโชว์
ถ่ายทุกคนใช่
ไม่ทำไม่ให้กระทืบเลย
เบื่อไหมคะมีพวกแบบโลกสวยอะไรแบบเนี้ยที่มาเมน
อ๋อไม่เบื่อไม่เบื่อ
ไม่ค่ะก็อยู่ตรงนี้ก็พยายามต้องเข้าใจเขาด้วยแล้วก็เข้าใจที่ที่เราเป็นแฟนพี่เปิ้ลด้วยบางทีก็ต้องระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอืม
พี่จูนได้มีโต้ตอบอะไรไปบ้าง
ตัวตอบ
ใช่ที่ที่แบบโพสต์ตอบกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
นอกจากเมน
ก็ตอบแค่นั้นค่ะที่หนูโพสต์กลับไปแล้วก็ไม่มีอะไรละ
อ่
ใช่
เบาๆ
ดูเหมือนว่าท้องน้องคนนี้เราจะแบบว่ามีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคนให้ความสนใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องดีๆด้วยนะเรื่องดีๆที่ที่เกิดมาออกุสเขาก็เกิดมากับบริษัทใหม่ของจูนเขาด้วยมาดามกัสกาฮะทำเกี่ยวกับความสวยความงามอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับครอบครัวเราอ่ะพอเขาเกิดมาปุ๊บเออเรามีบริษัทผลิตรายการปุ๊บเกิดมาอ้าวแม่เปิดบริษัทความสวยความงามอีกมาดามกัสกาอ้าวมันมันดีไปหมดนะฮะผมว่า
เหมือนว่าเขาสร้างชื่อให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ก็พยายามคิดอย่างนั้นค่ะ <laughs>
พี่เปิ้ลคะขออนุญาตถามเรื่องธีมงานแต่งที่เราจะจัดนิดนึงครับพี่ค่ะเป็นธีมอะไรวางไว้ยังไงบ้าง
ก็ ตรงๆเลย
ยังไม่มี
ยังคิดอะไรไม่ออกก็เลยบอกว่า colorful ไว้ก่อน
เออ
ใช่ฮะแต่มันจัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆคือไปกินอาหารอร่อยอร่อยกันมากกว่าฮะอยากจะเชิญกันทุกคน อืมนอกจากจะคลอดในงานแล้วก็ไม่น่าจะคิดอะไรออกนะ <laughs> คงไม่มีอ่ะ
แขกมองไว้ประมาณกี่คนดีครับ
แขกเนี่ยเมนหลักก็น่าจะเป็นพี่น้องสื่อมวลชน
ต้องไปนะต้องไปทุกคนนะ
ก่อนอันดับแรกเลยนะฮะ แล้วก็เพราะว่าเราสัญญากันไว้แล้วตั้งห้าปีแล้วอย่างเงี้ยแล้วคนที่ทวงบ่อยที่สุดก็คือพี่น้องสื่อมวลชน
สื่อมวลชนเนี่ยแหละ
<laughs> เราก็ต้องจัดให้ค่ะให้พวกเราเนี่ยแหละนะฮะแล้วที่สำคัญก็คือเอ่อญาติผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนฝูงที่สนิทแล้วก็เพื่อนฝูงที่ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ฮะ
ตอนนี้ชุดพร้อมยังคะ
ก็ชุดก็เตรียมแล้วค่ะ เพราะว่าเราต้องต้องต้องเตรียมไว้ก่อนเพราะท้องมันขยายขึ้นทุกอาทิตย์ ก็มีแผนแล้วค่ะ ก็ต้องไปวัดตัวเรื่อยๆ เพราะว่ามันขยายตลอดใช่เอาเอาเรียบง่ายค่ะ เอาเดินสะดวก เพราะว่าตอนนั้นต้องจูงน้องด้วย แล้วตอนนั้นเราก็หกเดือน ทุลักทุเลมาก
แล้วมันมันมันเป็นภาพที่ มันเป็นภาพที่เราคิดไว้ตั้งแต่เราเรียนจบมหาลัยใหม่ๆอ่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นในเดือนหน้าฮะ
เปิด
รอมาหลายสิบปีแล้ว
พิธีการจะมีอะไรแบบ
อ๋อพิธีการไม่ไม่จะยัง
ไม่ได้
คิดอะไรไม่ออกจริงเพราะว่าเราไม่เคยจัดไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้น